ดีค่ะหนูชื่อน้ำตาลค่ะ
ขยับไปหน่อย หนูชื่อมิ้นค่ะ ตัดผมเหมือนกันใส่กางเกงเหมือนกันด้วยนี่ วันนี้เราจะมารีวิวชาวชี่กันนะคะ
ค่ะ เราจะมารีวิวการขายสกุชชี่กันค่ะ นี่ค่ะ
นี่มาเพื่อขอให้ดู นี่นะคะ การแจกสกุชชี่ของเรา ที่เราจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะคะ คนขายหนูกับน้ำตาลนะคะ อยู่ที่ นี่นะคะ มารีวิวแต่ละอันเลย เริ่มมันแรก
กุชชี่อันนี้นะคะ
แล้วนึงพูดเลยเอามาเอามา
อันนี้นะคะเป็นชากุชชี่อันนี้นะคะ
ดิขนมออกมาขี้เกียจค่ะ
แต่ มัน ขายขี้เกียจค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ slow อยู่นะคะ
ต่อไปตามหนูนะคะ ต่อไปเป็นไอ้นี่นะคะ บันแบบว่าสโลว์มากเลยค่ะ คำยา นะคะ ขอโทษทีนะคะ อันนี้หยาบหน่อยนะคะ สโลว์มากเลยนะคะ ต่อไปค่ะอัน เร็วๆสิ
มีแพนด้านะคะ นี่ค่ะ มันไม่ค่อย slow เลยค่ะ
สโลว์ค่ะแน่จริงก็สโลว์นะคะ
มัน slow แต่มัน slow ไม่ค่อยมากนะคะ
ต่อไปโดนัท <laughs> ต่อไปโดนัทของหนูนะคะ เป็นสีดำค่ะ มีโดนัทสองอันทั่วเหมือนของจริงค่ะ อันนี้มีอะไรวะ มันเหมือนอะไรนะ มิกกี้เมาส์นะคะ ต่อไปเลยต้องรีบนะคะ เพราะว่าคลิปนานเกิน
นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือโดนัทรส อะไรนะคะรส
รสอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ช่างมันเถอะค่ะรสหนึ่งเหลืองค่ะ เหมือนน้ำผึ้งนะคะ ช่างเถอะต่อไปคือขนมปังนะคะ นี่ขนมปัง ขนมปังอันเป็นดอกไม้ <laughs> ให้แต่อันเล็ก <laughs> เลยค่ะน่าอะไรสโลว์มากเลยนะคะข้างหลังวันนี้ค่ะ ต่อไปตามคนนี้
นี่ดูนะคะ ไม่สโลค่ะ อันนี้มันเป็นรูปยิ้มค่ะ
ต่อไปให้อันนี้บ้าง ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะอันเล็กอะค่ะ <coughs> อันเล็กเลยเป็นโดนัทอันเล็กค่ะ สโลว์ค่ะ
อันนี้นะคะ เป็น มาการองคิตตี้ค่ะ
อันนี้เราจะ
ไม่สโล
บางทีเราก็ไม่นี่บีบนะอันนี้ก็จะสโลว์อยู่นิดหน่อยค่ะ เป็นเวเฟอร์คิตตี้นะคะ
อันต่อไปนะคะ คือแฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่ค่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ คนเดียวเขาอิจฉามากเลยนะคะเฮ้ยฝนหยด
สวัสดีฉาม แป๊บนึงนะคะ ขอโทษค่ะ
มันเป็นแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้จบกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เราจะไม่บีบ
โชว์
อันนี้คืออะไรวะ
ไม่ต้องพูดละ แค่โชว์ให้ดูเฉยๆเร็วๆ
นี่ค่ะ
รีบๆ จะได้ปูซื้อ
ฝนตกค่ะ
เสือค่ะ นี่นะคะ เราจะไปขายที่อื่นแล้วนะคะ เราจะไปขายฝนตกแล้ว
อย่ารีบก่อนดิเดี๋ยวเขามองไม่เห็น
นี่นะคะเร็วๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยเละหมดแล้ว
<laughs> นี่ค่ะเป็นไอ
นี่ค่ะรีวิวให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ
เป็น
นี่ค่ะไปแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ มันคือไอศครีมนะคะ
รีวิวให้หมดเลยวันนี้ไปแล้ววันนี้บาย
รีบไปเร็วฝนหยดแล้วเร็วเร็วเร็ว เอ้ยอันนี้อีกอันนึง
นี่ค่ะ
อันนี้นะไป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 